ทุกความสำเร็จบนโลกนี้ ผู้ที่อยู่เบื้องหน้ามักจะได้รับการชื่นชมก่อนยกย่องก่อน แต่หลายครั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังกลับมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน รูปปั้นเล็กๆที่อยู่ข้างสนามหลวงและวัดมหาธาตุเชื่อว่าหลายคนคงเคยเดินผ่าน แต่น่าจะมีอยู่น้อยคนที่ทราบว่า นี่คือพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้กรุยทางบุกเบิกก่อตั้งและจรรโลงราชวงศ์จักรีจนมั่นคงสถาพรยาวนานมาได้ตราบถึงปัจจุบันกาล พระนามเดิมของพระองค์คือบุญมา พระองค์เป็นพระอนุชาของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ต้นตระกูลของพระองค์สืบเชื้อสายมาจากขุนนางใหญ่ของกรุงศรีอยุธยา คือเจ้าพญาโกษาธิบดีปานในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ แต่เมื่อตกมาถึงรุ่นของพระองค์ก็กลายเป็นตระกูลขุนนางเล็กๆที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรแล้ว แต่แม้เป็นเพียงบุตรขุนนางเล็กๆ แต่สองมือที่กำดาบและความกล้าหาญชาญศึกของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่จนไม่สามารถประมาณได้ พระองค์กรำศึกติดต่อกันหลายสิบครั้งสร้างวีรกรรมต่างๆนับไม่ถ้วนตลอดพระชนชีพไม่มีว่างเว้นทั้งสมัยกรุงธนและสมัยกรุงเทพจนล้มประชวรลงกลางศึกครั้งสุดท้ายของพระองค์ที่เชียงใหม่ และเสด็จสวรรคตในที่สุด วีรกรรมของพระองค์เริ่มต้นขึ้นเมื่อกรุงศรีอยุธยาเจียนแตกเต็มทีพระเจ้าตากสินนำทหารตีฝ่าวงล้อมออกไปนานแล้ว พระองค์ตัดสินใจฝ่าด่านทหารพม่าด้วยพระองค์เองจนก่อเกิดตำนานคว่ำเรืออันลือลั่น ทหารพม่าล้อมไว้ทุกทาง พระองค์กล้าตัดสินใจคว่ำเรือแล้วซ่อนตัวอยู่ในเรือลอยผ่านทหารพม่าอย่างน่าหวาดเสียวตลอดทางจนรอดมาได้ จากนั้นทรงเข้าถวายตัวกับพระเจ้าตากสินร่วมทำศึกกู้ชาติกู้แผ่นดินกับพระเจ้าตากอย่างยอมตายถวายชีวิต และด้วยความเก่งกล้าสามารถในการศึกที่ยากจะหาใครมาเสมอเหมือน จึงได้รับความชื่นชมจากพระเจ้าตากจนตั้งบรรดาศักดิ์ให้เป็นเจ้าเมืองพิษณุโลก เมืองใหญ่อันดับสองของประเทศ มีอำนาจในการจัดการหัวเมืองเหนือทั้งหมด ในบรรดาผลงานการศึกที่สำคัญทั้งหมดของพระองค์ การศึกที่รวบรวมหัวเมืองเหนือให้เป็นปึกแผ่นได้คือหนึ่งในนั้น การรวบรวมหัวเมืองเหนือนั้นสำคัญอย่างไร บทเรียนของชาติบ้านเมืองมักจะต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตเสมอ การที่กรุงศรีอยุธยาแตกทั้งสองหนก็เกิดมาจากพม่าสามารถรวบรวมหัวเมืองเหนือทั้งหมดไว้ได้ แล้วส่งกำลังและเสบียงลงมาล้อมกรุงไว้ได้อย่างสม่ำเสมอและยาวนาน จนกรุงศรีอยุธยาทานทนไม่ได้และแตกบรรลัยไปในที่สุด บทเรียนของกรุงแตกครั้งแรกยังไม่เท่าไหร่เพราะพระเจ้าบุเรงนองมีเจตนาแค่ยึดครอง แต่บทเรียนของกรุงแตกครั้งที่สองนี้ ถึงกับแทรกซึมเข้าไปในเลือดเนื้อชีวิตและจิตวิญญาณของคนไทยทุกคน เพราะพม่าตั้งใจมอบความชิบหายวายป่วงให้กับประเทศและคนไทยทุกๆคน อย่างชนิดที่ไม่ต้องการให้มีประเทศและคนไทยอยู่ในแผ่นดินนี้อีกต่อไป และมันก็ส่งผลให้คนไทยจดจำบทเรียนนี้ได้อย่างไม่มีวันลืมเลือนมาจนถึงปัจจุบัน หลังการเสียกรุงครั้งที่สอง ภารกิจสำคัญที่สุดของคนไทยที่จะต้องทำให้สำเร็จแม้จะต้องแลกมาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศนี้ก็คือ การรวบรวมหัวเมืองเหนือให้กลับมาเป็นไทยให้ได้ และผู้ที่เป็นกำลังหลักในภารกิจนี้ก็คือเจ้าพระยาสุรศรีเจ้าเมืองพิษณุโลกพระยศและบรรดาศักดิ์ของสมเด็จพระบวรราชเจ้าในขณะนั้นนั่นเอง แม้หลายครั้งจะต้องร่วมแรงร่วมใจกับพระเชษฐาหรือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าและเจ้าพระยาพิชัยดาบหักแต่พระองค์ก็ยังคงเป็นกำลังหลักอยู่ดี ทรงสนิทชิดเชื้อกับเจ้าเมืองเหนือทุกเมือง แม้พระอัครชายาของพระองค์คือเจ้าศรีอโนชาก็เป็นพระขนิษฐาของพระเจ้ากาวิระเจ้าเมืองเชียงใหม่ พระองค์ทรงร่วมกันวางกลศึกกับเจ้าหัวเมืองฝ่ายเหนือเพื่อสู้รบกับพม่าอย่างมีประสิทธิภาพ นำส่งความพ่ายแพ้ให้แก่พม่าซ้ำแล้วซ้ำอีกในศึกเมืองเหนืออย่างที่พม่าไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าจะได้เจอเยี่ยงนี้ แม้เนเมียวศรีหบดีแม่ทัพไร้พ่ายผู้ยิ่งใหญ่ผู้พิชิตอยุธยายังต้องพ่ายแพ้ปราชัยแก่พระองค์จนต้องรีบถลกตูดหนีไปอังวะหลายครั้ง กลยุทธ์การศึกที่ทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเมืองเหนือและฝ่ายกรุงเทพกรุงธนร่วมกันกระทำต่อพม่าหลายครั้งฝ่ายหนึ่งยันอยู่ข้างในฝ่ายหนึ่งตีตลบมาจากข้างนอกและเมื่อทั้งสองฝ่ายพร้อมก็ออกมาตีกระหนาบพม่าพร้อมๆกัน ทั้งสองฝ่ายไม่เพียงร่วมแรงร่วมใจกันเท่านั้นแต่เป็นการรวมเลือดเนื้อชีวิตและจิตวิญญาณเข้าไว้ด้วยกันจนส่งผลให้ทั้งสองแผ่นดินรวมกันเป็นสุวรรณปฐพีเดียวกันนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาอย่างที่ไม่มีอะไรจะมาแยกออกจากกันได้ และนี่คือหนึ่งในผลงานสุดยอดที่วางรากฐานให้แก่ประเทศของพระองค์ แต่ผลงานที่แสดงพระอัจฉริยภาพทางการรบของพระองค์ได้ดีที่สุดก็คือสงครามเก้าทัพ สงครามที่พม่ายกพลมาเป็นแสนๆเพื่อหมายจะบดขยี้ไทยให้พินาศอีกครั้ง พระองค์ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นจอมทัพบัญชาการรบทั้งหมด ทรงวางแผนจัดแบ่งกำลังรบไปยังจุดต่างๆได้อย่างชาญฉลาด สามารถใช้กำลังพลที่น้อยกว่ายันกำลังพลที่มากกว่าหลายเท่าได้ โดยพระองค์คุมกำลังหลักเพียง 30,000 มุ่งไปตั้งรับทัพหลักของพม่าที่ทุ่งลาดหญ้ากาญจนบุรี สงครามมักจะตัดสินผลแพ้ชนะด้วยโจทย์3ข้อคือ เสบียง ขวัญกำลังใจ อาวุธและยุทธวิธี ทรงตีโจทย์3ข้อนี้ได้แตกละเอียด ทรงเข้าไปยึดชัยภูมิที่เอื้อต่อโจทย์3ข้อนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือทุ่งลาดหญ้าที่อยู่ต่อเชิงเขาบรรทัด พม่าต้องหยุดตั้งทัพเพียงแค่เชิงเขา พม่าไม่สามารถมาหาเสบียงในแดนไทยเหมือนสงครามครั้งก่อนๆได้ แถมพระองค์ยังทุ่มเทให้ความสำคัญแก่การก่อตั้งกองทหารที่คอยซุ่มโจมตีแบบกองโจรเพื่อแย่งชิงเสบียงอาหารที่จะจัดส่งให้แก่กองทัพพม่าตลอดเวลา ทำให้พม่าประสบปัญหาอย่างหนักในเรื่องเสบียง จนช่วงท้ายถึงขั้นอดอยากยากแค้นกันเลยทีเดียว ด้านขวัญกำลังใจทรงใช้สารพัดวิธีทำลายขวัญของข้าศึกพม่าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการลอบยกกำลังออกนอกค่ายเวลากลางคืน แล้วยกกลับเข้าค่ายในเวลากลางวัน วิธีนี้ได้ผลเป็นอย่างยิ่ง ทำให้พม่าท้อถอยสุดขีด เพราะเข้าใจว่ามีทหารไทยยกทัพเข้ามาสมทบเพิ่มขึ้นตลอดเวลา จนทัพพม่าไม่น่าจะสู้ได้ ด้านขวัญกำลังใจฝ่ายเรา ทรงใช้ทั้งพระเดชและพระคุณเพื่อบำรุงขวัญอย่างครบถ้วน ทรงให้สร้างครกใหญ่ขึ้น3ครก ดำรัสว่าหากผู้ใดกลัวพม่าและถอยหนี จะถูกจับมาใส่ให้ครกตำเสีย ทรงให้ตัดศีรษะพระยาถึง3คน ที่ถูกตั้งให้ไปซุ่มโจมตีตัดเสบียงในช่วงแรกๆของสงคราม ฐานกลัวพม่าเอาแต่หลบซ่อนไม่กล้าเข้าไปตัดเสบียง และเมื่อยุทธวิธีต่างๆล้วนประสบผลพร้อม โดยเฉพาะการนำปืนใหญ่ลูกไม้ที่ใช้กระสุนเป็นท่อนไม้ในป่ามาระดมยิงใส่ค่ายของพม่าจนได้รับความเสียหายอย่างหนักแล้ว พระองค์ก็ตัดสินใจยกกำลังเข้าโจมตี โดยก่อนเข้าโจมตีทรงมีพระดำรัสปลุกขวัญกำลังใจอันเป็นอมตะวาจาว่า พวกเจ้าเป็นไพร่หลวง ข้าเป็นพระราชวงศ์ แต่เจ้ากับข้าเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือเราเป็นคนไทย เป็นเจ้าของแผ่นดินเหมือนกัน รบวันนี้เราจะแสดงให้ผู้รุกรานเห็นว่าเราหวงแหนแผ่นดินแค่ไหน รบวันนี้เราจะไม่กลับมาค่ายนี้อีกจนกว่าจะขับไล่ศัตรูไปพ้นชายแดน ข้าจะไม่ขอให้พวกเจ้ารบเพื่อใคร นอกจากรบเพื่อแผ่นดินของเจ้าเอง เพื่อแผ่นดินที่เจ้ามอบให้ลูกหลานของเจ้าได้อยู่อาศัยอย่างเป็นสุขสืบไป นี่เป็นครั้งแรกของแผ่นดินนี้ ที่ทหารไทยได้ยินข้อความอันวิเศษแบบนี้ ในอดีตเราจะได้ยินว่ารบเพื่อคนโน้นคนนี้ หรือเพื่อสิ่งอื่นๆที่อยู่นอกตัวเรา แต่นี่รบเพื่อตัวเราเอง เพื่อแผ่นดินของเราเอง แผ่นดินที่จะมอบให้กับลูกหลานของเราเอง นับเป็นมธุรสวาจาที่กินใจทหารทุกนาย และมันก็ส่งผลดีต่อขวัญกำลังใจของทหารไทยอย่างมหาศาลทำให้ทุกคนโถมกำลังเข้าตีค่ายพม่าอย่างลืมตา พม่าต้านทานอยู่ได้ไม่ถึงวันก็แตกกระจายถอยหนีไม่เป็นกระบวน จนนำไปสู่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของไทยในสงครามเก้าทัพนี้ในที่สุด นี่คืออัจฉริยภาพในการบัญชาการรบที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือนได้ยาก ยังไม่นับการโจมตีนครรัฐปัตตานีในท้ายสงครามนี้ด้วย นครรัฐปัตตานีนั้น แม้เคยเป็นข้าขอบขันธสีมาของไทยเป็นช่วงๆ แต่ก็ยังไม่เคยมีทัพไทยสมัยไหน ที่จะสามารถพิชิตนครรัฐนี้ได้แบบเป็นเสร็จเด็ดขาด เนื่องจากรัฐนี้เป็นเมืองท่าใหญ่ในสมัยนั้น เป็นผู้ผลิตและซื้อขายอาวุธปืนโดยเฉพาะปืนใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้ จึงมีความเข้มแข็งมั่นคงทางอาวุธในระดับที่จะหาใครมาทำลายได้ยาก แต่ด้วยพระอัจฉริยภาพในการบัญชาการรบของพระองค์ จึงสามารถพิชิตนครรัฐนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทย พระอัจฉริยภาพในการรบทุกศึกตั้งแต่เหนือจรดใต้ก่อให้เกิดคุณูปการมากมายต่อประเทศชาติอย่างหาประมาณมิได้ ปัจจุบันแม้จะเหลือที่ระลึกถึงพระองค์เป็นเพียงพระราชานุสาวรีย์องค์เล็กๆ แต่คุณูปการต่อประเทศของพระองค์นั้นกลับยิ่งใหญ่ และยังคงแทรกซึมอยู่ในทุกอณูของประเทศนี้ อย่างไม่มีวันจางหายไป